ลุ้นแชมป์พรุ่งนี้ พิชฌามลณ์ทะลุชิงแบดมินตันไทเปโอเพน 2025 น้องพิงค์ทะลุชิงแบดมินตันรายการไทเปโอเพน 2025 หลังคว้ามือวางอันดับ 2 จากเกาหลีใต้ น้องพิงค์ พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัฒน์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยว ทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มแกร่งพลิกสถานการณ์เอาชนะซินยูจิน มือวางอันดับ 2 จากเกาหลีใต้ 2-1 เกมในรอบรองชนะเลิศศึกโยเน็กไทเปโอเพน 2025 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ที่กรุงไทเป แม้จะพ่ายไปก่อนในเกมแรก 12-21 แต่น้องพิงค์ฮึดกลับมาเอาชนะใน 2 เกม หลัง 21-15 และ 21-13 ใช้เวลาแข่งขันทั้งหมด 54 นาที ส่งผลให้น้องพิงค์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ โดยจะรอพบผู้ชนะระหว่างโทโมกะมิยาซากิมือวางอันดับ 1 จากญี่ปุ่น หรืออุนนาฮูดัตจากอินเดียต่อไป